มีเต้นด้วยมีเต้นด้วย โอ้โหมีเต้นสองคนด้วย <laughs> เต้นสวยจังเลยนะเออ อ่าโอ้ยมีรถกันด้วย มีรถด้วยมีรถ
แบงค์หมดแบงค์หมด เอออะไรแล้วไปก่อนไปก่อน มิ้งมันขาดไอ้มิ้งมันขาดตลาด
อ่ามาแล้วนะครับโอ้โหมีเต้นด้วยนะ มีเต้นด้วยมีเต้นด้วย โอ้โหมีเต้นสองคนด้วยนะ <laughs> เต้นสวยจังเลยนะเออ เต้นเลยลูกเต้นเลยครับ โอ้โหลำสวยจังเลยนะคะมีลำด้วยนะน้องพี่ไม่ลำเลยคะลูกอย่าว่ายน้ำอย่างเดียว โอ้
ว้าวน้ำเย็นมาก
คือน้ำเย็นมากเลยนะเย็นมากเลยนะคะ เออ
เออไม่เจอสงกรานต์แล้ว
จะสงกรานต์แล้วนะ <laughs>
ไม่เจอสง หมดแล้วเอาใหม่เดี๋ยวฉันเติมให้ ยูนอไม่นอนอสิอ่ะพี่พุทธ พุทธถูมือ อะไรราดต้นไม้ดีกว่า
โอ้รถต้นไม้ไม่รถข้างนอกลูกมันเลอะเล่นข้างในค่ะเลอะลูก อ่าโอ้ยมีรถกันด้วย มีรถด้วยมีรถด้วยนะไม่เป็นไรลูกมันโดนน้ำมันต้องโดนบ้างลูกไม่เป็นไรพี่พุทธ โอ้
ว่าตั้งน้ำได้ฉี่อาบน้ำด้วย
อืม
สีแดง แม่ไว้น้ำ
เขาเปิดเพิ่มไหมเหรอคะ
ใช่
โอ้
โอ้โห ไป โอ้โหสนุกไหมครับพี่พุทธครับ
ล้าง
อู้ล้างมือ
ล้างลูกบอล
ล้างลูกบอลเอาลูกบอลเก็บมาเร็วเก็บลูกบอลใส่เร็วล้างลูกบอลเลยล้างสีอะไร โอ้ล้างลูกบอลสีแดง โอ้น้องพิมพ์ล้างลูกบอลสีอะไรนะสี ฟ้า เพื่ออะไรไม่เอาใส่นี่เขาเล่น
เสร็จแล้วลูกบอล พูดจริงเลยบาล มาลามาลามาลาโมโนโมโนมาลาโมโนมา
โอ้สนุกไหมครับน้องพิมพ์น้องพิมพ์สนุกไหมลูก อยู่สนุกไหมครับ
สนุก
ว้าย มีฝักบัวด้วยล้างลูกบอลอีกแล้วล้างบอลอีกแล้วโอ้ล้างลูกบอลอีกแล้วนะ
ล้างลูกบอลล้างลูกบอล
เออนั่นแหละใช้นั่นแหละล้างลูกบอลแล้วนะโอ้ย อุ้ย
ว่ายน้ำ
อุ้ยน้ำอุ้ยน้ำอุ้ยน้ำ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  โอ้มันมีความสุขจริงๆนะเด็กๆนะ เออ <laughs>
เย็นสบายไหมลูก ดูพี่พุทธน้ำไม่โดนหน้าเลยมา
เล่นดูโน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  เล่นที่ฉีดน้ำแล้วเล่นที่ฉีดน้ำแล้วเล่นที่ฉีดน้ำแล้วลูกสาวนะ น้องพิมพ์เล่นสายยางแล้ว
ฉีดเลยฉีดเลย
สายยางแล้วนะคะ
ฉีดเลย
เออพี่พุทธต้องใส่ใส่น้ำลูกเดี๋ยวพ่อใส่ให้ลูก
พี่ต้องตีได้มาให้พี่มิกได้ไหมพี่มิกแต่บนใต้แต๋วอ่ะได้กี่แต๋วมาเลยเลย
เออ
ไอ้แต๋วมานั่งเล่นที่พี่ก่อน พระองค์เดียวลูกหน้าห้องน้าดาวอ่ะ
โอ้เปียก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 
ทิ้งวางไว้
เปียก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 เลยนะ
ลูกบอลเปียก
เออเปียกเลยนะพี่พุทธเปียกเลย
ไปล้างเลย
ที่ล้างที่ไหนมีไหม
ได้ยัง
เออ
ที่ขัดอยู่ไหน
ไม่
มีไหมสบายๆอ่ะ
ไม่แม่
มีมีเดี๋ยวเอาให้ ไม่มีไหมไม่ใช่ แต่ไม่ได้แต่ระวังลื่นนะ
พี่พุทธครับ น้องพิมพ์ เย้
ไม่เล่นแล้ว
โอ้ไม่เล่นแล้วล่ะค่ะ เล่นเสร็จเรียบร้อยแล้ว
คนแรกให้เขาไปให้เวลาเขาหน่อยให้คนแรกให้เวลานิดนึงปีนึงเจอครั้งนึงไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ให้ให้ให้อะไรให้พี่พี่อ่ะให้คุณยาย
ครับครับลูก
อ่ามามา
มามาเอาตังมา
ทีละคนทีละคนทีละคน อ่าอ่าอ่า เลือกก่อน
ไม่รู้
ไม่ได้ไม่ได้ต้องเลือกต้องเลือกมา
หนึ่ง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 
ห้าสิบบาท
โอ้
เขามีทีมงานทีมงาน
นี่ครับพี่พุทธครับ
เย็บก่อนเย็บก่อนพี่เพิ่มมานี่ลูกพี่
โอ้ ส่งน้ำพระยังลูก
สองถึงสิบตาชอบเลขอะไร
มาได้กล้าได้กัน
เออ
เออ นะมีทีมงานทีมงาน
เอาขันให้ยายเอาขันให้ยาย แล้วสีแล้วสีอะไร
อืม
อ่ามาอ่าสีชมพูสีชมพู เอาไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบนะเอาของเอาของวางไว้ใต้โต๊ะตัวเองนะ มันจะเยอะมากเลยนะ
แข็งแรง
เฮ้ยลืมแจกถุงเลย
อ่า สองอะไรนะไปสองถึงสิบ สี่
เอ๊ะเฮ้ยเดี๋ยวส่งน้ำพี่พุทธมายืนรอตรงนี้ ยืนตรงนี้ยืนกับแม่เลย ห้าสิบห้าสิบเยอะสุดเท่าไหร่วะเนี่ยห้าสิบไง ถามไปอ่ะ รางวัลใหญ่แล้ว จะให้เลือกทำไม น้องพิมพ์ไม่ลงแล้วน้องพิมพ์เดี๋ยวเปียก
อ่าตอนนี้กำลังรดน้ำกันอยู่นะครับ
ห้าร้อยเลขห้าร้อยเดี๋ยวเสร็จแล้วเลข
เลขสาม
โอ้โหห้าร้อยโอ้โห
ขอเช็ดเท้าไม่เป็นไรเปียกได้
<laughs>
พอพอ อันนี้มาแจก
อ่าทีนี้แม่มิงพี่พุทธกับน้องพิมพ์นะครับ
มา รดน้ำคุณยาย
อ่ารดน้ำคุณยายแล้วพี่พุทธรดหน่อย
ขอให้คุณยายสุขภาพแข็งแรงค่ะ
เออ
เย
เย้่
เอาไปเอาไปเย็บ อ่า เอาไปมาให้คุณยายสุขภาพแข็งแรง ค่ะ น้องพิมพ์ น้องติเอ้ย น้องติมาแจกของด้วย เออ ไม่ไม่อยู่ข้างล่างไม่อยู่ตรงนู้นพี่พศพี่พศพี่ออกมาฝั่งนี้ลูก อ่ามาขอให้คุณตาสุขภาพแข็งแรงนะคะ น้องพิมมา
ให้พูดด้วยเลยพี่พุทธ <laughs> ไม่จับไม่อะไรเลยคนนี้นะ อ่าข้างหลังข้างหลัง
อ่าขอให้คุณยายสุขภาพแข็งแรงนะคะ อ่าเดี๋ยวแม่ตักน้ำเพิ่มก่อน
เฮ้ยแบงค์ร้อย
อ่า ให้คุณยายสุขภาพแข็งแรงค่ะ
แบงค์หมดแบงค์หมด
สุขภาพแข็งแรงนะคะ ไม่หมด ขอมีแบงค์ด้วยแบงค์ต่อแบงค์อยู่ไหนอะ แบงค์มา เอ้แบงค์มาต่อแบงค์มาต่อ พวงมาลัยบ้านเดียวกันบ้านเดียวกัน ให้มันมันให้ของชำร่วยด้วยกันไง อ่าขอให้
แบงค์แบงค์แบงค์
สุขภาพแข็งแรงนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ ขอสุขภาพแข็งแรงนะคะคุณตา
แล้วแม็กค่อยไป ข้างบน
แม็กแม็กมาเดินแต่หน้ามา
เอออะไรแล้วเนี่ยแม็กไปก่อน
ตาสุขภาพแข็งแรง
แม็กมันขาดใช่ไหมมันขาดตลาด
โอเคขอให้คุณตาสุขคุณยายคุณตาสุขภาพแข็งแรงนะคะ
เย้ เสร็จแล้วครับพี่กับน้องพิมพ์ รดน้ำผู้ใหญ่เลยนะครับในวันปีใหม่ไทยนะครับ
ห้อง
โอ้จะ <laughs> จะไปห้อง เอาไป
อ่าโอเค อ่ะบ้านสามบ้านสามบ้านน้องภูมิ ลงได้เลย เออบ้านเออ
เออ
เห็นแค่ เอาลงไหม
นี่สติ๊กเกอร์หอมนะครับพี่พุทธนะ เย้
เดี๋ยวขันนะคะเราขันแป๊บนึง
พี่พุทธจะบังหน้าให้ลูก พุทธบังหน้าให้พุทธสิลูกเออ ผมลงหน่อยโอเคสติ๊กเกอร์หอมพี่พุทธ โอเค
นี่มึงก็แม็กก็จะปลุกตรงนี้นะ เองหมดแล้วตัวแทนอยู่ตรงนี้นะ
เสร็จแล้วรู้ว่ารู้สึกว่าร่างกายดีโทรหาอ้น
ต่อไปใส่ตังค์ใช่ไหม
อะไรครับ
ไม่ต้องแล้วนะแข็งแรง โอเคอยู่กับลูกหลานไปนานๆไม่รู้หมอกินได้ไม่เป็นไร ไม่หมอกินอาหารเสริม แม่สุขภาพแข็งแรงแข็งแรง ขอให้เฮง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 นะวันเนี้ย
ตองตัดตับเลย
ขอน้ำหน่อยแม่เอาไป
อะไรเนี่ยแม่แม่อ้อยแม่อ้อยไม่อยากได้อะไรใช่ไหม
เนี่ยแม่มิ้งไปด้วยแล้วลูกพี่พุทธ หาแม่ไหม หาแม่ไหมครับไปไหมไป
เสียวงามแท้รำไทยเลื่อยไหลลดเลี้ยวเราร้อยก่อนเกลียวเกลียวปลิวปลิวลมดอกเอ๋ยชะบาเหมือนนางฟ้ามาไกลมาเย้ายวนให้หลงชม
หล่นไหม
หมดเรื่องลูกสาวสองคน
หล่นแล้วลูก
ผู้อยู่เคียงพี่ชายหัวใจมันสายโยนสายยายขวาเดินสายคนพันก็ควันคลอยฟ้า